สวัสดีครับผม ผมแอดก้านะครับผมวันนี้นะครับ ผมนะครับจะมารีวิว deck ที่ผมมีนะครับผมที่ผมใช้นะ ในปัจจุบันเท่านั้นนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ deck clan คังเยโร่นะครับเป็น booster deck นะครับยังไม่ครบนะครับ เป็น booster deck นะครับ คือแกน แกนไอเนี้ย The X อะครับเขาเรียก The Cross มั้งจำไม่ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วผมมีคังเยโร่ มันมันไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคคังเยโร่ยี่สิบสี่โนวาเกปเปอร์ยี่สิบห้าเคเลเมทัลหนึ่งใบนะครับผม ตัวนี้จัดว่าแจ๋วนะครับ จริงๆผมก็ใช้นะคังเยโร่นะแต่ว่าโดนคนปล้นไปนะครับผม ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ clan เอ่อคอฟอร์นะครับผม คือสายนี้คือสายของทาวาสนะครับผม เกรดสี่ตัวนี้ซื้อมามันไม่ได้แถมให้นะครับผมคือว่าผมไปซื้อ deck นารุคามิมาสองกล่องนะครับผมถึงได้นะครับ โอเค deck นี้นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูภายในคลิปหน้าแล้วแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมเอาแค่ ให้ดูเฉยว่า deck ที่ผมใช้คืออะไรนะครับผม ผ่านไปสอง deck อ่า อันนี้ก็คือ Oracle ทิ้งแทง Oracle นะครับผม Oracle ทิ้งแทงนะครับ มีสามใบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจถือว่า deck พวกนี้ อ่า อันนี้นะครับที่จะบอกนะครับมันคือสายอะไร จริงๆสายนี้นะครับ เป็นมีสองสายคือเมกัสกับ เอ่อ เมกัสกับ Battle Sister นะครับผม อันนี้จะเป็นการ์ด เอ่อ อะไรนะ อาร์ อาร์ นะครับ อาร์ อาร์ นี่ก็คือถ้าจะแลแลแลนะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าการ์ดมันสวยมากนะครับ ดูดิ ดูดิ ซูมเข้าซูมออก โอ้โหแม่ง เหมือนอะไรเลยช่างมันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวแต่ละ deck กันเลยดีกว่านะครับ อ่า อันนี้ผ่านไปกับ Oracle ทิ้งแท้งนะครับผม อ่า ต่อมานะครับก็คือ Royal Paladin นั่นเองครับผม อันนี้เป็นสายอะไรครับ อันนี้ก็คือสายอันไม้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือกาเบตนะครับ เกรดสี่ นะครับผม เกรดเกรดสี่ก็มีหลายใบนะครับผม โอเค อันนี้คือสายอันไม้นั่นเอง อ่า เดี๋ยวเราไปดูอีก deck นึงดีกว่า นี่ก็คือ deck ที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดเลยนะครับผม โอ้โห แบบรักมากนะครับผม ก็คือแคนนารุคามินะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ โอ้ย ผมตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับผม จริงๆผมจัดแบบนี้แหละมันเท่กว่า โอเคผมชอบตัวนี้ Conquest Dragon นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น Conquest Dragon นะครับผม แต่สายที่ผมใช้นั่นก็คือสาย Dragonic Kaiser Crimson แล้วกันนะครับผม อ่า ตัวนี้ใส่ไอ้นี่ด้วยนะครับ ซองนะครับผม โอเค ไปกันต่อเลย อ่า อันนี้ก็หมด deck ที่ผมเล่นแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนมีเพียวมูสไปบัตเตอร์ไดเลกูล่านะครับผม เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ขายให้เด็กๆไปบ้างแล้วกันนะครับผม นี่ก็คือการ์ดเกรดสี่ทั้งหมดเลยนะครับผมที่เก็บไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ดูเลย ผมก็กลัวไอ้นี่เหลือเกิน โอเค ใบ อันนี้ก็คือมีทั้งหมด สิบเก้าใบนะครับ เกรดสี่ทั้งหมดเลยนะ ถ้าไม่รวมกับพวกนั้นด้วยก็เกินอยู่นะ โอเค ถ้าใครอยาก อันเนี้ยคือว่าผมน่าจะใช้แต่ว่าไม่น่าจะใช้แล้ว ผมอาจจะขายเอาก็ได้นะครับ แต่ว่ามีเกรดสี่นะครับผม แคลิงโจ๊กเกอร์นะครับ ก็คือ อ่า เดสตาเวเดอร์ โอเมก้าลูป แกนดิออสนะครับผม มีสองใบเราสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็มี Shadow Paladin นะครับ อันนี้สองใบนะครับ เกรดสี่ แล้วก็นี่เลย การ์ด แคนนิโอเมกตาเล็กตานะครับ เป็นแรแรเหมือนกันนะครับ อาร์ อาร์ สองอัน มีสองใบครับผม ถ้าใครอยากได้จริงๆนะครับ แล้วไอ้นี่นะครับ อยากแบบอยากได้แต่แบบบางทีพ่อแม่หรือว่าเขาไม่อยากจะให้ไปซื้อนะครับผม เราก็สามารถส่งไปได้นะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะส่งได้จริงหรือเปล่า เราก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะครับผม แต่ถ้าส่งเนี้ยเราก็ส่งไปตามที่จำนวนคนที่คุณอยากได้นะครับผม เราก็จะขายเพียงใบละเท่าไหร่ดี เกรดสีผมก็ยังคาดเดาเอ่อราคายังไม่ถูกนะครับ เพราะว่าถ้าผมคาดเดาไปมันอาจจะมีสิทธิ์ว่าแพงเกินไปหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ เอ่อก็นะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมจบการรายงานเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับ Fantasy Channel วันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้คลิปหน้านะครับผม เราจะออกพรุ่งนี้นะครับผม อ่า เราจะมาพรุ่งนี้เราน่าจะมารีวิวเด็กเอ่ออคอฟอก่อนแล้วกันนะครับผม งั้นยังไงวันนี้ Fantasy Channel นะครับ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับผม